ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือไทย ถึงกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาวต่างชาติและเพื่อนอาเซียน หยุดกินไม่ได้ ชามละ 20 บาท แต่จบที่ 20 ชาม นี่ไม่ใช่แค่การกิน แต่มันก็คือเกม มันคือการแข่งขัน มันคือกีฬา วันนี้ผมก็จะพาไปดู พาไปส่องครับ ทำไมชาวต่างชาติและเพื่อนอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ฟิลิปปินส์ จีน ญี่ปุ่น หรือว่าชาติตะวันตก ถึงได้คลั่งรักก๋วยเตี๋ยวเรือไทยได้ขนาดนี้ ทั้งที่บางคน ตอนแรกพวกเขาแทบไม่กล้ากิน เรื่องแรกก็คือ ความลับที่น่ากลัวของก๋วยเตี๋ยวเรือไทย แต่มันดันอร่อย จุดแรกที่ทำให้ชาวต่างชาติและเพื่อนบ้านของเราอึ้งก็คือ น้ำตกครับ สำหรับคนไทย มันคือความนัว แต่สำหรับชาวต่างชาติ การบอกว่านี่คือซุปผสมเลือด มันฟังดูอีแหวะสำหรับพวกเขาครับ มันฟังดูเหมือนหนังสยองขวัญ ชาวเวียดนามเนี่ยเขาจะมีเฝอที่เป็นซุปใสใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นซุปใสๆเบาๆครับ แต่พอเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเรา เขาบอกว่ามันเข้มหนักมากเลยครับ รสชาติเนี่ยระเบิดในปากเลย สำหรับชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่าเขารักกากหมูมากเลยครับ โดยเฉพาะแคบหมู พอเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือมีแคบหมูให้เติม เขาบอกว่านี่มันก็คือสวรรค์ของพวกเขา เรื่องต่อมาที่ชาวต่างชาติชอบ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือมันชามเล็กครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ที่ชาวต่างชาติ หรือใครก็ตามที่มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะชอบมากเลยครับ ก็คือการ stack หรือการวางชามซ้อนกัน ต่างชาติหลายคนเนี่ยเขาก็พูดตรงกันครับ ว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มันสนุกมากเลยนะครับ รสชาติก็เข้มจัดจ้าน และการถ่ายรูปโชว์ชามที่ซ้อนกันสูงๆ ลงอินสตาแกรมมันก็คือคอนเทนต์ที่ต้องทำเมื่อมาถึงเมืองไทย บางความคิดเห็นก็มาคอมเมนต์ตลกๆครับ เขาบอกว่าชามเล็กแบบเนี้ยกินทีเดียวก็หมดแล้ว แต่มันก็ดีอย่างหนึ่ง มันทำให้พวกเขาได้ลองทั้งเส้นเล็ก เส้นหมี่บะหมี่เหลือง ในมื้อเดียวกัน ซึ่งชามเล็กปริมาณที่น้อยของก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย มันกลายเป็นข้อดีมากกว่าจะเป็นข้อเสียครับทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้ลองหลายอย่าง จะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็ไม่เบื่อด้วยครับ เรื่องต่อมาก็คือ รสชาติที่หาที่ไหนไม่ได้ สิ่งที่เพื่อนบ้านเรายอมแพ้เลยจริง ๆ ก็คือ ความกลมกล่อมครับ ความเปรี้ยว ความเผ็ด เค็มหวาน มันอยู่ในชามเดียวกันแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม แต่สิ่งที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือพิเศษกว่าก๋วยเตี๋ยวทั่วไป ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติครับ แต่มันคือจิตวิทยาของชามเล็ก ที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันนานขึ้น ปกติเวลาเรากินอาหารหนึ่งชามหนึ่งมื้อ ก็ใช้เวลา 15 นาทีแล้วก็แยกย้ายใช่ไหมครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันไม่ใช่ครับ พอชามมันเล็ก เราก็ต้องสั่งซ้ำจังหวะที่เราเรียกพนักงาน หรือรอของมาเสิร์ฟเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงเวลาบทสนทนา ที่มันลื่นไหลที่สุดแล้วครับ และสำหรับชาวต่างชาติและเพื่อนอาเซียน ที่ชอบความสนุกสนานอย่างคนฟิลิปปินส์หรือคนเวียดนาม การกินก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็คือการละเล่นครับ ใครจะซ้อนชามได้สูงกว่ากัน ใครกินได้ถึง 10 ชามก่อนกัน กิจกรรมแบบนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดา ให้กลายเป็นแมตช์กระชับมิตร ที่เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาเลยครับ และก็ยังมีความเบียดเสียดในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ และเสียงตะโกนสั่งออเดอร์ ที่มันสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง จนความเขินอายระหว่างคนต่างชาติต่างภาษา มันหายไป กลายเป็นว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเรือครั้งหนึ่ง เราได้ทั้งความอิ่มและได้เพื่อนใหม่กลับไปด้วยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวครับ แต่อยู่ที่ตอนที่นักท่องเที่ยวกลับบ้าน แล้วเล่าเรื่องนี้ในอินเทอร์เน็ต ลองฟังดูว่าคนทั่วโลก เขาพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กๆ นี้ยังไงกันบ้าง ท่านแรกครับ ท่านนี้บอกว่า ตอนเด็กๆ ฉันกับเพื่อนชอบแข่งกัน ว่าใครจะกินได้เยอะกว่ากัน มันสนุกมากเลย ส่วนท่านนี้เข้ามาแซวนะครับ เขาบอกว่า ฉันไม่อยากจะเป็นคนล้างจานของร้านนี้เลยจริงๆ แล้วเจ้าของช่องก็ได้เข้ามาตอบครับบอกว่า หลังจากกินเสร็จ พวกเรามองรอบร้านเลย ว่ามีใครกินมากกว่าพวกเราไหม คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า 17 ชามก็ประมาณคนละ 5 ชาม เว้นแต่พวกคุณจะปล่อยให้ตากล้องอดข้าว ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า ฉันชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลยนะ มันสนุก เพราะได้ลองหลายแบบ แล้วก็กินคู่กับแคบหมูนี่คือสวรรค์เลย ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า ฉันชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมาก มันเป็นเมนูโปรดของฉันเลย แต่ฉันกินได้แค่2ชามเอง ส่วนท่านนี้เขามาเล่าประสบการณ์เอาไว้นะครับ เขาบอกว่า ครั้งแรกฉันกินแทบไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กินเกิน10ชามได้สบายๆแล้ว กลายเป็นอาหารไทยที่ฉันชอบที่สุดไปเลย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะเขาใช้น้ำเลือดหมูเลยนะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ บอกว่า ใช่ มันคือเรื่องจริง ส่วนอีกคนบอกว่า กินแค่ชามเดียว แล้วจะติดใจไปตลอดชีวิต ส่วนอีกคนก็บอกว่า ฉันจบที่ประมาณ10ชาม แล้วก็หลงรักมันเลย ส่วนท่านนี้เขาก็สนุกเหมือนกันครับ เขาบอกว่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือทีไร ต้องมีการ challenge กับเพื่อนตลอดว่า ใครจะกินได้เยอะที่สุด ส่วนท่านนี้เขาก็เข้ามาแซวนะครับ เขาบอกว่า คนล้างชามก๋วยเตี๋ยวน่าจะเก่งมากแน่ๆ พวกเขาไม่ได้เงยหน้ามองอะไร ล้างชามอย่างเดียว ส่วนท่านนี้มาจากชาวเน็ตไทยครับ เขาก็มารำลึกความหลังนะครับ เขาบอกว่า ภาพเก่าๆในอดีตมันขึ้นมาในหัวเลย กินแข่งกับเพื่อนๆ ชามตาไก่ ชามเล็กๆกว่านี้ มีร่องรอยความแตก ความบินที่ปากชาม จากการใช้งานมาอย่างโชกโชน จำไม่ได้ว่า2 บาทหรือเปล่านะ ไม่เกินสมัยนั้น มาที่อนุสาวรีย์ ไม่ก็รังสิต ส่วนชาวเน็ตไทยท่านนี้เขามาเล่าประวัติความเป็นมานะครับ เขาบอกว่า ในช่วงแรกๆก๋วยเตี๋ยวนี้มันขายจากเรือ เพราะหมู่บ้านของผู้คนตั้งอยู่ติดกับคลอง และการขนส่งทางน้ำเป็นวิธีหลักในการเดินทาง อย่างไรก็ตาม ด้วยการเพิ่มขึ้นของถนน และคนไทยที่เดินทางด้วยรถยนต์ ผู้ขายจึงต้องเปลี่ยนไปขายบนบกแทน ชาวเน็ตไทยอีกคนก็บอกว่า ประมาณ 18 ปีที่แล้ว ถ้ากินเกิน 20 ชาม จะได้โค้กขวดใหญ่ฟรีด้วย นานมากแล้วนะ ไม่รู้ว่ายังมีแจกอยู่ไหม บางทีสิ่งที่ทำให้คนรักประเทศหนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกของตอนที่นั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร ตอนที่ได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน ตอนที่ได้แข่งกัน ตอนที่ได้คุยกัน ตอนที่ได้หัวเราะด้วยกัน นี่แหละก็คือเหตุผลที่ทำให้เมนูธรรมดาอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือ กลายเป็นความทรงจำของนักท่องเที่ยวหลายคนในประเทศไทยเลยครับ เพราะพวกเขาไม่ได้จำแค่รสชาติ แต่พวกเขาจำบรรยากาศและคนรอบข้างได้ด้วยครับ ทุกคนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็มาแชร์กันได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ